อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับพลเลอร์ทีวีครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมท Server CurseZ นะครับ ซึ่งได้เปิดเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งเป็นแนว วอ ซี เด ซี มาย ซี นะครับผม ซึ่งเอ่อคลิปที่แล้วผมก็ได้แจ้งไปนะครับ คลิปที่แล้วผมก็เอ่อโปรโมทไปแล้วนะว่ากำลังจะเปิดอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ชื่อเซิร์ฟว่า CurseZ นะครับผมหรือเรียกอีกคำว่าคุซีก็ได้นะครับ โอเค เออส่วน ไอ พี เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ เออใต้ description แล้วกันนะครับ โอเคครับ อ่าเข้ามาในเซิร์ฟเรามันก็จะยืนอยู่ตรงนี้แล้วกันอ่ะ มันเออเราเดินตรงมาอ่ะ ก็จะมี เออของแจกฟรีนะครับ ปึ๊บ นั่นมันก็จะเข้าตัวได้อะไรวะเนี่ย เค ที แล้วก็ ไอ เอ็ม ไอ นะครับ อืม เก่งมากอะแล้วก็สกิลเมดคิด แล้วก็ StarNex นะครับ อ่า โอเค ผมขอเคลียร์แป๊บนึง อ่า ก็อันนี้ก็จะเป็นพวกของเติมนะครับ อันนี้ shotgun ร้อยห้าสิบทู อันนี้ เอ็ม สองร้อย Go เอ้ย เออสามร้อยทู อันนี้ V วี เอส Go ห้าร้อย เอ่อ นัดเดียว ลิบนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็แอดมินก็ชื่อ Limited หรือว่าชื่อผมเองก็บอยนะครับ ไอ ดี ไอ ดี ผมนี่ครับ อ่า ไอ ดี ผมอันนี้นะ แล้วก็ Facebook อ่ะ ติดตามมาเลยค่ะ ส่วน Texture มันจะมีสองข้างครับ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวามือนะครับ โอเค คลิกไปปุ๊บ อ่า แล้วก็คลิก เอ่อ ยันเลยนะฮะสำหรับใครที่ เอ่อ Texture ไม่ติดก็กดดาวน์โหลดนะครับ อ่า แนะนำนะ อันนี้แนะนำไปส่วนข้างนี้จะเป็นห้องแลกของแล้วก็ข้างนี้ อ่า เอ้ย เอาอันนึง อะไรวะ อ่า เดินมาตรงนี้ มันจะมี เอ่อ ป้ายซ่อมของฟรีนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ทับช็อปได้ครับ ซื้อของแค่พิมพ์ว่าทับช็อปซื้อของนะครับ อ่า ลองพิมพ์ ทับ S A S H O P ปึ๊บ มาแล้วครับ อ๋อ น่าเล่นมากครับ ก็จะมี เอ่อ วี เอส ไว้ แล้วก็ Six Step ทู แล้วก็ Barrett แล้วก็ เอ ดับเบิลยู เอ็ม Elite แล้วก็ ซี ดับเบิลยู นะครับ อ่า มีแม็กปงแม็กปืนอะไรขายทุกอย่างอะราคาปืนก็ <laughs> จะแพงนิดนึงนะครับผม ผมบอกเลยว่าอันนี้แพงมาก โอเคครับ คงเข้าใจนะฮะอ่า โอเค ส่วนการสร้างทีมก็มีมีดังนี้เลยครับ ทีมเคลียร์สร้างทีม ทีมเอ่อ invite คือเชิญทีมเอ้ย ทีม disband คือยุบทีม ทีม remove คือเตะคนออกทีม เออ หลายคนสงสัยว่าเข้ามาเซิร์ฟวาร์ปที่ไหนอ่ะ มันจะเขียนวาร์ปซ้ายมือก็ขวามือนะครับ อ่านี่ แล้วกดไปปั๊บ อ่าโอเค เรามาต่อเลยนะเมื่อกี้ พอเรากดมาวาร์ปอ่ะ กดไปวาร์ป random ปั๊บ มันก็จะเกิดอยู่บนนี้เลยครับ เอ่อ มันก็จะมีวาร์ปให้กดไปครับ โซนหนึ่ง โซนสอง ว่ากันไป แล้วก็ Airport ก็ล็อกกี้ แล้วก็เควิวนะครับผม โอเค เอ่อ ผมจะทับสปาไปนะ โอเค อ่า แป๊บนึง อ่า เราไม่พูดพร่ำทำเพลงอ่ะ เราจะมาเข้าเรื่องเข้าราวกัน อ่ะ มันก็จะมี เอ็ม บี เอ่อ เอ็ม ซี แลกของด้วยครับ อ่า โอเค เอ่อ บล็อกด้านแรก ทู นะครับ อ่า ทู มันนี่ ทู แรก เค ที เค ที นี่แรงนะคะ แล้วก็ เชแท็ก เอ็ม สองร้อย นะครับ damage สามห้า เออ ก็แรงเหมือนกันนะครับ Barrett damage ห้าสิบ เอ้ย damage เจ็ดห้า headshot คือเข้าหัวนะครับ อ่า เอ้ย มี เอา อ่า นี่ครับ minigun นะครับ <laughs> เออ ซิกเทป เอ่อ เอ ดับเบิลยู อาซิมอฟ วี เอส ไว้ อ่า โอเค อันนี้คืออะไร อันนี้คือพวกแม็กปืนนะครับ ส่วนนี้ เออ เซตเทพแลกกับเกาะ เออ หมวกเทพทู แล้วก็เกาะ แล้วก็กางเกง ก็ เออ รองเท้า โอเคครับ ใครที่อยากมาเล่นก็มาเล่นได้ครับ ตอนนี้เป็นเวลา เออ เท่าไหร่วะ เวลาเท่าไหร่วะ อ๋อ <laughs> สี่ทุ่มแล้วมั้ง สามทุ่มสี่ทุ่มคนมันแบบไม่เล่นแล้ว มันไปนอนหมดแล้ว อ่ะ โอเค ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะครับ ถ้า เอออยากจะเติมก็ติดต่อ ไอ ดี Garena Admin เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ ดี Garena ผม ผมให้ดูแล้วกัน อ่ะ ไอ ดี Garena อันนี้นะครับ อ่ะ โอเค นี่ครับมันก็จะมีการประกาศว่าของแจกทุกวันนะครับ เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาทีขึ้น เอ้ย ศูนย์ศูนย์ นะ อ่า โอเค เออ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็หมดเพียงแค่นี้ สำหรับวันนี้คนเลิกทีวีก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กด Like กด Share กันด้วยนะครับ ก็บ๊ายบาย